สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Suzuki ciaz นะฮะ ติดตั้งจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะฮะ ตัวนี้เป็น RAM 2 ROM 32 เวอร์ชัน10 หน้าจอฟีเจอร์การใช้งานก็เป็นแบบนี้นะฮะล้ำๆเลยนะครับ คราวนี้ยังติดตั้งกล้องถอยนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องถอยแสดงผล มีเส้นกะระยะแบบนี้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยขณะถอยฮะ ภาพคมชัดมาก หน้าจอเป็น IPS นะครับ ตัดจากกล้องถอยมาครับ ยังติดตั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ฮะ เราจะเห็นว่ากล้องบันทึกหน้าระบบ Android ตัวเล็กๆอยู่นี่นะฮะ นี่ครับ มีไฟกระพริบอยู่ฮะ แสดงผลดูภาพจากกล้องบันทึกหน้านะครับ โดยการดึงลงมาฮะ เราก็จะเห็นแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะ นี่ครับ กดลงไปครับ มันจะแสดงผลเนี่ยฮะ มีการบันทึกนะครับ ฝาโปร่งเปิดอยู่เราจะเห็นชัดเลยนะครับ มีการบันทึกอยู่มีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ สามารถตั้งค่าด้านข้างได้เลยนะครับ แต่เลื่อนง่ายครับ ไม่ยากครับ โอเคนะครับ ต่อมาเรามาเช็คแอปพลิเคชันที่เราเปิดอยู่นะฮะ เราเปิดแอปกล้องหน้าไว้ เราเปิด YouTube เดี๋ยวเปิด YouTube หน่อยฮะ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูสักหนึ่งคลิปครับ ช้าหน่อยนะครับ สัญญาณเน็ตไม่แรงนะครับ
เบื่อไหมอยากช็อปแต่ต้องเลือก
ใช้ส่วนลดอดส่งฟรี ใช้ส่งฟรีอดส่วนลด
เฮ้ยทุกช่วงแคมเปญ
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเปิด 2 แอปพลิเคชันทำไงนะครับ ผมเช็คอย่างนี้นะฮะ กดค้างไว้นะครับ เลื่อนไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็น YouTube ฝั่งนี้จะเป็นกล้องบันทึกนะครับ เราจะเห็น 2 กล้องทำงานนะครับ ทั้ง 2 หน้าจอทำงานนะครับ อันนี้เป็นกล้องบันทึกยังคงมีการแสดงผลอยู่นะฮะ ฝั่งนี้จะเป็น YouTube นะครับ เดี๋ยวรอให้ YouTube ทำการเล่นก่อนนะครับ เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดใช้ Ciaz อยู่สนใจที่จะใส่จอ Android ตรงรุ่นนะครับ ออกแบบมาสำหรับ Ciaz โดยเฉพาะก็
Shopee มีบริการเก็บเงินปลายทางลูกค้าใหม่รับโค้ดส่งฟรีช็อปเลยที่ Shopee
ประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะมืดซะหน่อยนะฮะนี่ฮะ ดูกรอบนะครับ การเข้ารูปสวยงามแบบนี้นะครับ เป็นระบบเสียบปลั๊กไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน
ผมเอาไฟช่วยให้นะครับ
สำหรับวันนี้เราอยู่กับนี่ครับการจัดชุดโปรโมชั่นในรถแคปนะครับ
นี่ฮะ โอเคนะครับ ฝากไว้ครับสำหรับใครสนใจสอบถามเพิ่มเติม
ซึ่งมีโปรโมชั่นอยู่ได้ 3 ชุดนะครับ
ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เราจะเห็นว่า